วันนี้วัน อังคารนะครับ หลังจากวันแม่มาเนาะเสาร์อาทิตย์วันแม่ที่ผ่านมาวันนี้วันอังคารนะครับเนาะ วันนี้วันอังคารนะครับคันนี้นะครับ Civic Dimension นะครับ Civic คันนี้น่าจะ Civic 001 นะครับ Dimension ตัวแรกเนาะ ตอนนี้ผมได้ทำการผ่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Civic คันนี้นะครับมาด้วยการน้ำแห้งนะครับ ความร้อนขึ้น เจ้าของรถเขาบอกว่าเขาเติมน้ำไปประมาณ3ลิตรครับเกือบจะหมดเครื่องแล้วนะครับรถรุ่นนี้มีน้ำในเครื่องประมาณ4ลิตร4ลิตรนิดๆนะครับประมาณนั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คาริเบียนนะครับ ไปบู๊ในดอยมานะครับ ก็ สนุกสนานกันพอสมควรนะครับเนาะ หลังจากที่ผมผ่าเครื่องเสร็จนะครับ ผ่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนก่อนที่จะผ่าเอางี้ดีกว่าก่อนที่จะผ่าเครื่องนะครับ มันมีฟองอากาศขึ้นที่หม้อน้ำนะครับ หลังจากที่ผ่าแล้วเนี่ยครับมาเกณฑ์แลบนะครับ ตรงนี้1จุดนะครับ ที่เห็นแลบจริง ๆ นะครับ ตรงนี้2จุดนะครับ มันยังไม่ดำนะครับ แสดงว่ามันกำลังเริ่มนะครับ แต่เนี้ยดำแลบมานานแล้วนี่ดำนะครับ น่าจะแลบมานานแล้วคันนี้เมื่อก่อนเนี้ยช่วงน่าจะปีก่อนมั้งครับ คันนี้เคยมาถ่ายมาเครื่องกับผมไปคันนั้นตอนนั้นก็น้ำแห้งนะเติมไปก็ประมาณเกือบ2ลิตรได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ทันน็อกนะครับ พอดีเห็นก่อน แต่มารอบนี้ก็ไม่ทันนะครับเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ผ่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องส่งฝาสูบนะครับ แล้วก็เสื้อสูบนะครับ ไปลงกลึงเช็คแตก เสื้อแตกฝาแตกแล้วก็สายเก็บหน้าเรียบมานะครับ แต่สายจะสายกี่จุดนี้ก็ยังไม่รู้เนาะอันนี้เดี๋ยวให้ลงกลึงเขาจัดการนะครับ แต่ก่อนไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดไอ้ดำๆพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราจะได้เห็นแผลนะครับ ว่ามันมีแผลตรงไหนบ้างนะครับเนาะ อย่างที่สองนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ชาร์ปนะครับอึ๊บ ชาร์ปนะครับ เกือบจะละลายแล้วนะครับน้ำมันเครื่องเลี้ยงไม่พอ สาเหตุมันมาจากว่าฝักบัวน้ำมันเครื่องนะครับ ฝักบัวน้ำมันเครื่องอยู่ไหนนะเอาอยู่นี่อยู่นี่ ฝักบัวน้ำมันเครื่องตันนะครับ ตอนมามันมีคล้ายๆเป็นเศษยางแท้งอ่างนะครับ ปิดฝักบัวมานะครับ เนี่ย โดนปิดไว้ประมาณเกือบครึ่งนะเกือบหมดเนี่ยเหลือรูนิดเดียวอะครับ โชคดีที่มาก่อนนะถ้าไม่งั้นชาร์ปละลาย ถ้าชาร์ปละลายนะครับเผาเข้าเหวี่ยงพังเครื่องตัวนี้ตีเป็นเศษเหล็กนะครับ ทิ้งทั้งเครื่องนะครับเนาะ อันนี้คือของเสียนะครับ แต่ชาร์ปอกหรือว่าชาร์ปเมนนะครับ มันก็ยัง เป็นรอยหน่อยนะครับอันนี้ต้องได้ถ้าจะได้เปลี่ยนนะครับ เป็นรอยลึกๆเนี่ยครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นแผลอะไรเนี่ย แล้วก็ก้านสูบของสูบ4นะครับ ก้านสูบของสูบ4นะครับ ปากมันบินนะครับ เครื่องตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเคยผ่าเครื่องมาหรือเปล่า หรือว่ายังไม่เคยผ่าแต่ทำไมปากมันบินไม่เข้าใจเหมือนกันตอนถอดออกมานะครับ ของสูบที่4นะครับ อันนี้คือของเสียเบื้องต้นที่เห็นนะครับ ก็อะไรอย่างอื่นก็มีสายพานราวลิ้นปั๊มน้ำอะไรก็ซีลคอหน้าคอหลังอะไรจุกจิกก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนไปนะครับ แผ่นคลัตช์วีคลัตช์อันนี้ใช้ของเก่าได้นะครับ เพราะว่ามัน ยังไม่หมดเนาะเหมือนกับว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ อันนี้ก็ใช้เก่าได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเนาะ ส่วนที่รถนะครับ ส่วนที่ตัวถังรถนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ พวกยางแท่นเครื่องอะไรก็ พอใช้ได้นะครับเกียร์ตัวประคองแต่ตัวนี้นะครับเริ่มทรุดละ ตัวนี้นะครับเริ่มทรุดละ ยางแท่นเครื่องตระกูล Honda นะครับ ยุคหลังๆเนี่ยตั้งแต่ปี 2000 ตั้งแต่ Dimension มาเนี่ย Accord ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่แท้เบิกศูนย์เนี่ยบอกได้เลยจบยากมากนะครับ แล้วแท้เบิกศูนย์ก็แพงนะครับแพงด้วย Jazz City 03 ตัวแรกๆก็ของเทียมเอาไม่ได้เลยนะครับใส่ได้เดือนเดียวพังนะครับต้องเบิกแท้ศูนย์แท้ศูนย์ก็แพงนะครับ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเบิกดีหรือเปล่าหรือว่าจะใช้เก่าดีนะครับส่วนหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำนี่ครับโอ้โหสภาพเก่ามากนะครับ หม้อน้ำสภาพเก่ามากนะครับ เนี่ยครับซีดหมดเลยนะครับพลาสติกมันซีดนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องถอดกันชนนะครับต้องเอากันชนออกก็เอาหม้อน้ำออกนะครับรถรุ่นนี้นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับกับของเสีย รถรุ่นนี้นะครับมันมีแพนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีแพ เวลารถคลัตช์หมดรถรุ่นนี้ถ้าเป็นเกียร์แมนนวลนะครับถ้าคลัตช์หมดนะครับ มันมีให้เลือก2ทางนะครับ เอาเครื่องออกแบบนี้กับเอาแพออกนะครับ มี2ทางให้เลือกนะครับที่เขาทำกันถ้าจะเอาเกียร์ลงเลยถ้าไม่เอาเกียร์ลงก็เปลี่ยนในรถได้แต่มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ อย่างต่อมานะครับอย่างต่อมา อะไหล่ช่วงล่างนะครับ บูชปีกนกล่างขาดนะครับ ลูกหมากล่างนะครับขาด หลวมด้วยนะครับหลวมหนักด้วยเนี่ยงอกแงกงอกแงกหลวมหนักด้วย อันนี้เดี๋ยวต้องเป็นรายละเอียดปลีกย่อยภายนอกอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อะไหล่เบื้องต้นของเสียหนักๆหลักๆก็จะประมาณนี้ครับกับ Honda Civic Dimension นะครับผม